โอเค วันนี้เราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบแปด นาทีนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมเอารถไปชาร์จแล้วนะฮะที่ Tesla Supercharger ที่ลำปางนั่นเองนะครับ ผมมาอยู่เหนือเนี่ยสามคืนนะฮะ ต้องบอกว่า สาม คืนนี้เนี่ยผมเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่มา สอง รอบด้วยกันนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยผมเอารถไปชาร์จที่ Tesla Supercharger นะฮะที่ลำปางนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบเอ็ด นาทีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย นี่นะครับ จากเมื่อคืนนี้ที่ชาร์จมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ แปดโมงห้าสิบเอ็ด นาที อันนี้เนี่ยผมรีเซ็ตมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ก็รีเซ็ตมาจากเมื่อคืนที่ชาร์จที่ Tesla Supercharger ลำปางนั่นเองนะครับ ทริป B เนี่ยก็คือทริปเฉลี่ยสะสมนะฮะ เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพมาว่ากันใหม่นะว่าวิ่งไปกี่โลแล้ว แต่ณตอนนี้เนี่ยทริป A นี่ก็เซ็ตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังเล็งๆจะซื้อ Tesla อยู่ และอาจจะมีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะวิ่งทางไกลจะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นห่วงในเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เขามีระบบนำทางนะครับที่เสถียรมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะบอกคุณหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางเวลาไปถึงกี่โมง หรือระยะทางอีกกี่กิโล ไปถึงแล้วเนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลยนะ แล้วต้องบอกว่าระบบนำทางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยตัดความกังวลใจไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยเดินทางในเส้นทางนั้นๆเป็นประจำแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ อย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมขับมาจากลำปางจะต้องไปแวะชาร์จอีกทีหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เปิดระบบนำทางนะ เพราะว่าผมกะเกณฑ์ได้เอง แต่ละคนก็มีเทคนิคของแต่ละคนนะฮะสำหรับในรถไฟฟ้า แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปชาร์จกันอีกทีที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองครับ นี่ก็เป็นกล้องนะครับ ช่วงที่ฝนกำลังจะมานะฮะ ก็ดูชัดดีนะ ช่วงที่อากาศขมุกขมัวแบบนี้ นี่ด้านหลัง โอเค นี่ด้านหน้านะฮะ โอเค แจ๋วไหม ภาพใสชัดดีเหมือนกัน พูดถึงนะครับว่ารถที่มีหลังคาเป็นกระจกแบบนี้เนี่ย มันก็ให้อีก feel อารมณ์หนึ่งนะ เวลาที่ฝนตกเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะมองเห็นเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ มันก็ให้อีก feel หนึ่งแล้วกัน และนี่ก็ accessory นะฮะ เป็นของเล่นสำหรับ Model Y รุ่น Rear Wheel Drive นะครับ หรือว่ารุ่น Long Range จะซื้อก็ได้นะ นี่ฮะ ที่บังแดดมีมาแล้วนะครับ สามารถที่จะถอดออกได้ด้วยนะแบบนี้นะครับ ถามว่ามันกันแดดได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วงที่ผมวิ่งมาเนี่ยขาขึ้นมาเหนือเนี่ย มีแดดร้อนๆแบบนี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะลดความร้อนลงไปได้เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ย เอาเป็นแบบทึบไปเลยดีกว่านะ ไม่ให้แสงมันส่องเข้ามาได้ อันนี้จะดีมากๆเลย มันจะมีตรงหลังคาตรงนี้อันนึงนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ย แล้วก็จะมีตรงกระจกด้านท้ายอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับเราก็รอให้ฝนมันซาๆหน่อยนะฮะก็จะเอารถไปชาร์จแล้วนะครับที่เทสลากำแพงเพชร ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ราชภัฏกำแพงเพชรนะครับก็ขับมาดูข้างในหน่อยนึงฮะดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ที่เขาสวยดีนะ มีหลายคณะให้เลือกเรียนด้วยซ้ำไปนะที่นี่นะครับก็ตอนนี้ก็ฝนตกทำอะไรไม่ได้นะฮะกะจะออกไปถ่ายรูปรถหน่อยหนึ่งตอนนี้ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าไปชาร์จที่ Tesla Supercharge นั่นเองนะคะ โชว์แวบที่นี่ก็อยู่ริมถนนเลยนะที่ชาร์จเนี่ยแต่ว่ามันเข้ามาประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะครับ อืม แล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงเอ้ยแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ระวังรถถอยมาเหมือนกันนะตรงนี้รถเยอะ นี่ถึงแล้ว โอ้โหชาร์จกันเต็มเลยไม่ว่างสักคันเลย อ๋อว่างตรงนั้นคันนึง โอ้โหวันนี้เทสลามาชาร์จกันเยอะแยะมากเลยนะฮะณตอนนี้ โอเคตอนนี้ผมใช้เป็นแบบ auto park จอดนะครับ โอ้ต้องเรียกว่าวันนี้ตู้ชาร์จเทสลาเต็มเลยนะครับ หยุดยาววันนี้นะฮะ นี่ auto park โอเคเพื่อความอุ่นใจถอยหลังไปอีกนิดนึง อืมพอแล้วโอเค ไปเดี๋ยวเราไปชาร์จกันฮะ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลืออยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิ่งได้อีกประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรนะฮะ เป็นยังไงครับขับจากลำปางมาต้องบอกว่าความเร็วเนี่ยมาถึงที่นี่เนี่ย เกินหนึ่งร้อยสามสิบก็มีนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชาร์จกันดีกว่า วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรนะอืมก็โอเคปะ นี่ครับผมชาร์จมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองอ่ะดูดิ แป๊บเดียวจริงๆนะได้มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวดูดิ วิ่งได้อีก สี่ร้อยยี่สิบ โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชาร์จอีกทีนึงเนี่ยที่ อยุธยานะครับ Tesla Supercharger อยุธยาที่จริงเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปชาร์จที่อยุธยาเนี่ยก็ไปถึงนะไปถึงบ้านที่กรุงเทพด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวผมจะต้องเอารถไปคืนอีกวันหนึ่งนะก็ชาร์จไปเลยดีกว่าที่อยุธยานะฮะจะได้ไม่ต้องไปนั่งชาร์จที่กรุงเทพต่ออืมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยระยะทางทั้งหมดเนี่ยที่เราวิ่งไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะตั้งแต่ขามานะครับโอเคเดี๋ยวเรา reset ตรงนี้กัน ชึบอืมเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ชาร์จจากลำปางมาเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วนะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าก็มีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าก็มีนะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าก็มีนะเป็นบางช่วงนะฮะเนี่ยมาถึงที่กำแพงเพชรก็แบตเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับไอ้เจ้าตัวขับหลังคันนี้โอเคปะเดี๋ยวเราไปชาร์จกันอีกทีที่จังหวัดอยุธยานะครับ Tesla Supercharge นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาวนะฮะวันจันทร์วันนี้ก็วันจันทร์นะ ก็มีเมื่อกี้เนี่ยก็เมื่อกี้เนี่ยเวลามาชาร์จเนี่ยก็มีรถมาชาร์จกันเยอะเลยนะสำหรับ Tesla นะครับแต่ก็ยังดีนะไม่ต้องมานั่งจองนะฮะพอดีว่ามันมีว่างอยู่หัวหนึ่งผมก็เลยเข้ามาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชาร์จอีกทีหนึ่งที่จังหวัดอยุธยาแล้วกัน โอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกับสี่นาทีแล้วครับผมเพิ่งมาอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยานะมาชาร์จรถที่ Tesla Supercharge นะครับต้องบอกว่าโอ้โหเพลียมากๆเลยฮะเจอรถติดไปสามชั่วโมงบนเส้นสายเอเชียนะครับ เนี่ยนะฮะคือความสะดวกสบายอีกอันนึงนะของสถานีชาร์จ Tesla Supercharge นั่นเองนะครับ ว่างที่ไหนเนี่ยจอดชาร์จได้ที่นั่นเลยนะครับโอเคโอเคผมเอาแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ Tesla Supercharge ที่อยุธยานั่นเองมามาดูกันนะครับจากทริป A ที่เรา reset ไปตอนกำแพงเพชรวิ่งมาแล้วสองร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรนะฮะพลังงานเฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์จุดเก้า วัตต์อาวต่อกิโลเมตรหรือว่า สิบสองจุดศูนย์ กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรอยากรู้กันไหมว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยพลังงานหนึ่งหน่วยวิ่งได้กี่กิโลจากกำแพงเพชรมาที่อยุธยาตรงนี้นะครับมามาดูกันเลยดีกว่า นะฮะเอาหนึ่งร้อย หาร สิบสองจุดศูนย์ แปดกิโลนะครับพลังงานหนึ่งหน่วยวิ่งได้แปดกิโลนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นระยะทางรวมนะครับตั้งแต่ขาไปยันขากลับนะฮะเดี๋ยวไปถึงบ้านที่กรุงเทพแล้วจะให้ดูอีกทีนึงว่าวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะฮะที่บ้านผมที่กรุงเทพแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นวิ่งมาแล้วกี่กิโลเมตรนะฮะเพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้วแล้วก็เพลียด้วยเนี่ยติดอยู่ที่สายเอเชียประมาณสามชั่วโมงกว่าเพลียจริงๆเลยไปไปกันโอเคตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะฮะทั้งหมดเนี่ยวิ่งไปตั้งแต่วันนั้นนะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปด กิโลเมตรนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีจะห้าทุ่มแล้วนะครับ
นั่นก็คือสภาพของผมนะครับที่กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่าหมดจริงๆหมดเรี่ยวหมดแรงง่วงนอนมากๆเลยนะครับแล้วมันก็ดึกมากๆแล้วด้วย เจอรถติดที่สายเอเชียไปเนี่ยระหว่างทางเบี่ยงที่เขากำลังทำทางเนี่ยสามชั่วโมงเข้าไปเต็มๆนะฮะเพลียจริงๆเลยนะครับก็ได้แค่นั้นนะครับโอเคทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพามาดูดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะกับ Accessory ของเล่นของทางด้าน TESLA MODEL Y Long Range คันนี้
และส่วนตรงนี้ก็คือม่านบังแดดบนหลังคานั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่ง Accessory นะของทาง TESLA MODEL Y นะครับตัวนี้ม่านตัวนี้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับก็สามารถที่จะเปิดออกได้แบบนี้นะถอดได้ด้วยนะฮะ อืมนี่แหละ คราวนี้แหละจะได้ไม่ต้องร้อนสักทีนะฮะมันช่วยได้เยอะเลยนะฮะเวลามันเจอแดดร้อนๆเนี่ยสามารถที่จะลดความร้อนลงไปได้เยอะเลยเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของกระโปรงท้ายรถนะครับผมอยากจะให้ดูนะเขามีของเล่น accessory มาให้อีกด้วยก็คือที่เก็บของด้านข้างตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ผมจะให้ดูก็คือมันจะมีกล่องข้างๆมาให้นะฮะซ้ายขวาอยู่ทางด้านข้างตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ย สองพันแปดร้อย นะฮะก็เอาไว้เติมเต็มนะสำหรับท้ายรถนะถ้าเกิดเราไม่ซื้อเนี่ยไอ้ข้างๆตรงนี้ซ้ายขวามันก็จะโบลงไปก็ดูไม่สวยงามนะซื้อไปดีกว่านะฮะ สองพันแปดร้อย และที่สำคัญนะครับนี่ ให้ดู มีม่านบังแดดนะฮะตรงกระจกด้านหลังมาให้ด้วยคือตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะติดให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ย ก็ติดแล้วก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยนะถอดออกก็ง่ายติดก็ง่ายนะครับม่านตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะเอาไว้บังแดดเวลามันส่องออกมาโดนหัวทางด้านหลังนี้นะครับ นี่พรมนะฮะมีพรมมาให้ทางด้านคู่หน้านะครับเป็น เป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็มีขอบขึ้นมาด้วยนะกันน้ำอะไรหกได้ด้วยนะครับนะตรงนี้เนี่ยมีทั้งคู่หน้านะครับแล้วก็ ทางด้านหลังก็มีมาให้แบบนี้นะครับมีขอบตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นแบบผืนเดียวเลยนะสำหรับทางด้านหลังนะครับ พรมเนี่ยทั้งทางด้านหน้าทางด้านหลังเนี่ยมีมูลค่า หกพัน บาทนะครับซื้อไว้ก็ดีนะผมว่ามันกันเปื้อนได้ดีเลยแหละ แล้วเขาก็มีขอบมาให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมส่วนเบาะนั่งหลังนะครับมันสามารถที่จะปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้นะฮะสำหรับพนักพิงหลังคุณจะเอาแบบนี้กดตรงนี้ถึง ให้มันเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นี่แบบนั่งหลังตรงหน่อยหรือว่าอยากจะเอนพักผ่อนนอนหลับ ก็กดตรงนี้ ถึง เห็นไหม มันก็จะพับไปแบบนี้ถ้าเกิดอยากนั่งหลังตรงหน่อยก็กดมา นี่เห็นไหมฮะมันก็จะตรงขึ้นมาแบบนี้เลยถ้าเกิดวิ่งทางไกลอยากจะเอนหลังพักผ่อนนอนหลับสบายๆก็กดไปแบบนี้นี่ ว้าวสุนทรีจริงๆ ก็วันนี้นะครับผมก็มาลองให้ดูแล้วนะฮะสำหรับ TESLA MODEL Y ครับตัว Rear Wheel Drive ขับหลังนั่นเองนะครับ มาเปรียบเทียบกับตัว Long Range ที่เคยขับไปก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างฮะถูกใจกันไหมครับสำหรับรุ่นนี้ ผมต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวขับหลังรุ่นนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะกับการเดินทางไกลนะครับเป็นรถที่เดินทางไกลดีมากๆเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือในในเรื่องของการชาร์จนั่นเองนะครับส่วนในการเดินทางไกลนะครับผมคิดว่ามันก็มีความแตกต่างจากในรุ่นของ Long Range อยู่หน่อยนึงนะในเรื่องของการยึดเกาะนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยคุณจะได้ feeling นะของรถขับหลังที่แบบว่าสนุกนะแล้วก็ให้ความคล่องตัวดีด้วยผมมาอยู่ที่เหนือเนี่ยสามคืนด้วยกันนะครับก็ขึ้นไปที่ดอยสุเทพด้วยนะฮะแล้วก็มีบรรทุกผู้โดยสารไปด้วยนะครับสี่คนบ้างนะฮะแล้วก็ห้าคนบ้างครับไปขึ้นเชียงใหม่มาสองวันนะฮะก็รับรู้ถึงสมรรถนะของไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมอเตอร์ขับหลังมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยกำลังแรงบิดน้อยกว่าตัว Long Range แต่ว่าขึ้นเขาดอยขุนตาลถึงแม้ว่ามันจะไม่ชันมากหรือว่าดอยสุเทพเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชันมากเนี่ยแต่การกดคันเร่งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากดไม่ได้ลึกเลยนะครับแค่แค่แตะไปแค่นี้มันก็มีกำลังขึ้นไปแล้ว การเกาะในโค้งนั้นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรจุดที่มันแตกต่างก็คือในเรื่องของ suspension ช่วงล่างนั่นเองครับผมรู้สึกว่าในรุ่นของขับหลังตัวนี้เนี่ยมันจะมีอาการ โด่งๆเด้งอยู่นิดนึงเด้งมากกว่าตัว Long Range นะฮะก็นั่นคืออาการที่จับได้นะครับส่วนในการเข้าโค้งอะไรเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างเนี่ยในตัวของ Long Range นะมันเข้าโค้งแล้วมันรู้สึกว่าหนึบกว่านั่นเองนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยก็ให้ feeling ของความสนุกนะครับในการเข้าโค้งแบบขับหลังนั่นเองอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการชาร์จเนี่ยเจ้าตัวนี้ขับหลังเนี่ยต้องบอกว่าชาร์จไวมากๆเลยนะฮะชาร์จไวจนแบบว่าตกใจเลยทีเดียวนะยี่สิบแปดถึงประมาณสักสามสิบนาทีประมาณนี้ชาร์จเต็มร้อยเลยนะครับจากแบตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเหลือแบตอยู่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ใช้เวลาประมาณนี้ถือว่าเร็วมากๆเลยนะฮะแล้วก็สถานีชาร์จของ Tesla เนี่ยก็มีทั่วไปเลยนะครับณตอนนี้นะเขากำลังเพิ่มขยายออกไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีสานทางเหนือนี่ก็มีครบแล้วนะครับส่วนทางใต้นี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่านะครับใครจะใช้รถไฟฟ้า Tesla นั้นเนี่ยอยากจะไปชาร์จที่ไหนไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะเกี่ยวกับระยะทางที่มันวิ่งนะครับ